คนวัยทองเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อมีอาการนะจะร้อนวูบวาบนะคะตามเนื้อตามตัวนะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเป็นตะคริวนะคะ
ครับ ครับ อ่า
ค่ะคือจากตัวพี่เองนะคะ
คืออันนี้เป็นอาการของพี่
ค่ะ
ที่พี่มีความรู้สึกว่าพี่พอคำว่าวัยทองเนี่ยตามความเข้าใจของผมนะฮะคือ
ค่ะ
อาจจะหมดประจำเดือนแล้ว
ค่ะ
พอหมดประจำเดือนแล้วตัวพี่แดงเองเริ่มมีอาการร้อนวูบวาบ
ค่ะ
นะแล้วก็อาจจะเป็นตะคริวบ่อยนะหงุดหงิดไหม
ค่ะ หงุดหงิดค่ะ
หงุดหงิดเราก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละสงสัยที่เขาเรียกกันว่าวัยทองนะครับตัวเองเป็นก่อน
ค่ะ
วัยทองของแต่ละคนเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะฮะท่านผู้ชมต้องบอกว่าไม่พร้อมกันนะเคสของพี่แดงเนี่ยก็เป็นเคสของตัวพี่แดง
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นวัยทองพร้อมพี่แดงหมดนะแล้วก็อาการนี้เป็นอาการของพี่แดงไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีอาการเหมือนพี่แดงหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าคำว่าวัยทองเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงและก็เป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วแต่ละคนมีอาการแสดงออกแตกต่างกันบางคนเกิดขึ้นเร็วบางคนเกิดขึ้นช้าแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเรามีผลิตภัณฑ์บางรายการที่พี่แดงคิดว่าตัวเองลองนำมารับประทานแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
รู้สึกว่าชอบเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
มีแคนนี่แม็ก
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำมันปลา
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำทับทิม
ครับ
นะคะ
สามตัวนี้ชอบ
ค่ะชอบ
คาร์ดิแม็กน้ำมันปลา น้ำทับทิมคาร์ดิแม็กก็คือแคลเซียมนะครับแล้วก็น้ำทับทิมแล้วก็น้ำมันปลาแล้วมีความรู้สึกว่าคนวัยทองทานสามรายการนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อรู้สึกโอ้โหดีมากๆเลยอาจารย์อย่างแคลเซียมนะคะแคลเซียมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปเสริมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เสริมเสริมกระดูกนะคะคือโครงสร้างของเราอ่ะเป็นกระดูกอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อถ้าไม่ทานแคลเซียมไปวัยหมดประจำเดือนเนี่ยกระดูกจะเปราะจะบาง
ครับ
นะคะตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็จะเวลาเราล้มนะคะมันก็จะหักง่ายนะคะ
อืม อ่า
หักง่ายแล้วก็เอ่อแคลเซียมแคลเซียมเนี่ยจะไปช่วยนะคะในเรื่อง
ครับ ทำให้กระดูกมันแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
ครับน้ำมันปลาก็ช่วยเรื่องสมอง
น้ำ ค่ะเรื่องสมอง
อ่าและน้ำทับทิม
เอ่อคือความแข็งแรงของหัวใจ
ครับ
นะคะแล้วก็เอ่อ